หากคุณต้องการความมั่นคงให้กับชีวิต ได้เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความอิสระ คุณสามารถบริหารเวลาได้ รับรายได้อย่างคุ้มค่าแบบต่อเนื่อง คุณจะมีอนาคตที่สดใส เติมเต็มทุกฝันให้เป็นจริง ที่นี่คือคำตอบสำหรับคุณ PG&P บริษัท President Grain Product จำกัด นี่คือบริษัทของคนไทยที่ดำเนินธุรกิจมากว่า สิบ ปี ด้วยภาพลักษณ์และความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์คุณภาพอันหลากหลาย นวัตกรรมแห่งสุขภาพที่จะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงสดใส สร้างสรรค์ชีวิตให้มีชีวา สมบูรณ์พร้อม สมดังสโลแกนที่ว่า PG&P Good Product Good Health Good Life วันนี้ PG&P เติบโตควบคู่กับจำนวนสมาชิก นักธุรกิจที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นมาจากความยอมรับและความเชื่อมั่นของการบริหารธุรกิจแบบมืออาชีพ จากนักธุรกิจสายเลือดไทย ผู้ที่หลายท่านให้สมญานาม King of Grains ท่านประธานมานพ วัฒนวงศ์วิบูลย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอเรียนถามท่านประธานเลยนะครับ ถึงความเป็นมานะครับที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์คุณภาพ แล้วก็ทำให้ PG&P ของเรานั้นก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจของสุขภาพนะครับ ความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในส่วนของผมเองเนี่ยเนื่องจากว่าเราสัมผัส ชีวิตเกษตรกรมาหลายสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่ที่เราเกิดมานะฮะและเราเองเนี่ยเราก็มองเห็นว่า
ครับ
บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรเป็นพื้นฐานหลักของของประเทศไทยแต่ปรากฏว่าประเทศ กลุ่มเกษตรกรเหล่านี้มีความมั่นคงในด้านความจนจริงๆนั้นพื้นฐานหลักที่ผมมานั่งพิจารณาก็คือว่าผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาตลาดเป็นเป็นตัวกำหนด
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการผลิตออกมาเยอะราคาก็ตกต่ำเกษตรกรเหล่านั้นก็ขาดทุนและเป็นอย่างนี้
อืม
อย่างต่อเนื่องผมเองเนี่ย ก็เลยมีแนวความคิดว่าเอ๊ะเราเองนั้นเราจะพัฒนา ตรงนี้ได้อย่างไร
ครับ
นะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรได้อย่างไรนี่บังเอิญผมโชคดีที่ว่าเราเองนั้นเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการที่จะเอา สารอาหารต่างๆเนี่ยมาพัฒนาเพื่อทำให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับก็คือเรียกว่าการใช้
อืม ครับ
functional medicine นะครับ ในอดีตนั้นเราเองนั้นเราใช้การใช้ยาในการที่จะ แก้ไขปัญหาด้านสุขภาพต่างๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเองนั้นเราจะทำให้ ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยนะครับมีคุณภาพที่ดีขึ้นก็คือเราต้องป้องกันมันก่อน
ใช่ครับ
นะครับ ผมเองก็เลยมีความมุ่งมั่นและตั้งใจก็เลยศึกษาลงรายละเอียดลึกๆว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี
ครับ
ผมถือว่าเราโชคดีที่ว่าเราได้รู้จักกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ชาวเนเธอร์แลนด์กลุ่มนี้นะครับคือท่านดรคูเซ่นะครับกับท่าน
ครับ
professor ดรดิก
อืมครับ
นะครับ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีการวิจัยค้นคว้าทางด้านแปรรูปธัญพืช
ครับ
นะครับผมโชคดีที่เจอท่านเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับท่านมีการพัฒนาเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยที่เรียกว่า mechanical hydrolysis ตรงนี้นะครับ
อืม
มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลามาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว
ครับ
นะครับก็ผมโชคดีที่เจอท่านและผมก็เลยเอาผสมผสานเนี่ยเอาเทคโนโลยีตรงนี้มาพัฒนากับสินค้าเกษตรของบ้านเรา
ผลิตผลข้าวต่างๆมาสกัดเลย
ครับ ถูกต้องถูกต้องเทคโนโลยีตัวนี้คืออะไร
ครับ ครับ
เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็คือการที่เราเอาธัญพืชมาแล้วเอาสกัดเอาสารอาหารที่มีอยู่ในธัญพืชนะครับเช่นโปรตีนแร่ธาตุวิตามิน
อืม ครับ
นะครับกรดไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตแต่เทคโนโลยีสามารถทำให้มีความต่าง
ครับ
นะครับกับผลิตภัณฑ์อื่นก็คือว่าทำให้สารอาหารเหล่านี้เนี่ยเมื่อท่านดื่มเข้าไปเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยผมกล้าพูดว่า เป็นแห่งเดียวในโลกนะครับ
เป็นลิขสิทธิ์ของ พี จี เอ็น พี เลยนะครับ
ของ พีจี เอ็น พี แล้วก็มีการพัฒนา อย่างสุดยอดในปัจจุบันนี้นะครับคุณภาพสินค้าของเรานั้นถือว่าสุดยอดจริงๆณปัจจุบันนี้เราใช้เครื่องมือที่มีความทันสมัยที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้เราได้นักวิทยาศาสตร์ที่มีการวิจัยค้นคว้ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกเหมือนกัน
นวัตกรรมนะครับของ พี จี เอ็น พี ของเราผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพเนี่ยแหละนะฮะ ก็ได้รับรางวัลด้วย เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ อยากให้ท่านพูดถึงรางวัลนี้
ครับ คือรางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลที่คณะกรรมการประกันคุณภาพโลกนะครับของ
ครับ
อี ยู นะของกลุ่มยุโรปเนี่ยนะครับเขาได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
เป็นการคัด คัดเลือกใช่ไหมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นครับในปี สองพันเจ็ด เนี่ยที่ทางเรานั้น ได้ส่งผลิตภัณฑ์ของเราไปร่วมในการ ให้ทั้งคณะกรรมการตรงนี้มีการคัดเลือกนะครับจาก
ครับ
เก้าสิบ ประเทศ
อืมเก้าสิบกว่าประเทศเลย
นะครับ ครับเราก็ถือว่าเราได้ รางวัลที่ทางทางคณะกรรมการ
ครับ
ตัดสินให้เรานะครับก็คือเป็นสินค้านี่ที่มีคุณภาพ
อืม
ยอดเยี่ยม
ครับ
ระดับโลกนะครับคุณภาพในระดับเหรียญทอง
ได้ข่าวว่าเป็นบริษัทขายตรงที่เดียวนะครับ ที่ในปีนั้นที่ได้รับรางวัลนะครับ
ครับ ในปีนั้น คนเดียวเลยครับก็มีความภาคภูมิใจและสิ่งที่ ก็เป็นการตอกย้ำครับว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราเองนั้นเราส่ง ออกไปขายเนี่ยทั่วโลก สามสิบ กว่าประเทศ
อืมเยอะเลยทีเดียว
นะครับใน
ครับ
ไม่ว่าอเมริกาหรือยุโรปนะครับหรือว่าเกาหลีหรือว่าในประเทศในแถบเอเชียด้วยกันเนี่ยนะครับก็สิ่งที่ผมภาคภูมิใจก็คือว่าเราทำให้
ครับ
ประชากรทั้งโลกเนี่ยนะครับหลายแสนคนนะครับได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
อืม
มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่อยากผมอยากจะตอกย้ำให้กับทุกท่านเลยว่า ท่านกำลังสัมผัสกับสินค้าที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมระดับโลกจริงๆและอีกความภูมิใจหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าเกษตรกรที่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีการคอนแทคกับเรานะครับมีการผลิตสินค้าป้อนเราเนี่ยนะครับทุกคนมีความสุขมากเพราะว่าเราเองนั้น
อืม ก็ได้สนับสนุนด้วยนะครับ
เราซื้อ ครับเราซื้อสินค้าในราคาที่เกษตรกรเหล่านั้นเนี่ยเขามีกำไร
ครับ อืมครับ
เขามีกำไร เห็นไหมครับ
แหมก็เรียกว่าถ้าบริโภคผลิตภัณฑ์ของ พี จี เอ็น พี ทุกกระป๋องเลยเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับว่าได้ช่วยเกษตรกรไทยด้วย แล้วก็ได้สุขภาพดีด้วย และแถมยังมีรางวัลการันตีอีกนะครับ ยิ่งทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับ อยากจะเรียนถามท่านประธานนะครับ ถึงในเรื่องของจุดเด่นนะครับของผลิตภัณฑ์ว่าเห็นที่ท่านบอกว่าใช้เทคโนโลยีเรียกว่าไฮโดรไลซิสเนี่ยมาสกัดให้เป็นสารอาหารพร้อมใช้เนี่ยคำว่าสารอาหารพร้อมใช้ในตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ พี จี เอ็น พี ของเราเนี่ยนะฮะมันช่วยอะไรกับร่างกายบ้างครับกลไกสำคัญ
คือ มนุษย์เราเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีนะครับก็คือการได้รับสารอาหารห้าหมู่ที่จำเป็นนะครับก็คือมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรต
ครับ ครับ
มีแร่ธาตุมีวิตามินและมีกรดไขมันที่ดี มนุษย์เราต้องใช้สารอาหารห้าหมู่เหล่านี้ในการ สันดาปทำให้เกิดเป็นพลังงาน
ครับ
แล้วก็เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทุกวินาที
อืม ครับ
นะครับทุกวินาทีที่เราคุยกันเนี่ยเราต้องใช้สารอาหาร
ครับ
ห้าหมู่เหล่านี้นะครับ นั้นเราเองเราถึงใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็ได้จากอาหารที่เรากินอยู่
ครับ ครับ
แต่ทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าวัตถุดิบที่มีอยู่เนี่ยนะครับมีการปนเปื้อนสารเคมีมากมายมหาศาล
อืม ใช่ครับ
นะครับ มีมีการทำให้สุกเนี่ยนะครับก็ทำให้คุณภาพต่างๆเนี่ยของของอาหารเหล่านั้นเนี่ยแย่ลงไป
ใช่
ถ้าเปรียบตัวเราเหมือนรถยนต์นะครับ คนหนุ่มสาวก็เหมือนกับรถใหม่
ครับเป็นรถป้ายแดงเลยนะฮะหมายกำลังฟิตเลย
นะครับ รถป้ายแดงนะ รถ second hand ก็เป็นวัยกลางคนขึ้นมานิดนึงอ่า
ผู้ใหญ่นิดนึงนะฮะ
รถเก่าก็เหมือนกับคนที่
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุละ
นะครับ
เห็นไหมครับว่าสามรถเหล่านี้ต้องใช้น้ำมันรถ
ครับ
ท่านจะไปไหนต้องใช้น้ำมันรถตลอด
ใช่ครับ
รถจะสึกหรอน้อยหรือมากนะครับอยู่ที่คุณภาพของน้ำมัน
ตัวน้ำมันนะฮะ
อ่าถ้าท่านใช้น้ำมันคุณภาพสูงเนี่ยออกเทนสูงๆเนี่ยการสึกหรอก็จะน้อยนะครับเหมือนกันครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับเราเองเนี่ยถ้าเราได้รับสารอาหารที่ดีเนี่ย
อืม ครับ
นะครับร่างกายไปใช้ได้เลยเนี่ยนะครับการสึกหรอของร่างกายก็จะน้อยความแข็งแรงของร่างกายก็จะมากขึ้น
อืม เขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งานไปได้ได้อีก
ครับ มันก็พอดื่มไปแล้ว
ครับ
เมื่อมีสารอาหารที่ดีร่างกายมีความแข็งแรงท่านก็จะดูเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา
โอ้โหนะฮะ
นะครับหลักการมันเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยจุดเด่นของเราอีกก็คือว่าสินค้าของเรา เปรียบเสมือนกับ สิ่งที่ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ต้องใช้ทุกวินาที
อืม ได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นนะครับก็เปรียบเหมือนกับน้ำมันหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องต้องกินต้องใช้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ครับ
เราถึงแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ถึงมีมีมีวงกว้างมากก็คือตั้งแต่ผู้หญิงตั้งท้อง เด็กแรกคลอดเด็กเล็กเด็กโตวัยรุ่นวัยทำงานผู้สูงอายุจนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น สิ่งที่มีชีวิตสามารถใช้ได้หมด
นอกเหนือจากนี้นะครับ พี จี เอ็น พี ของเราก็ผลิตผลิตภัณฑ์นะครับมากมายหลากหลายเลยแล้วก็นำมาเข้าสู่ระบบเรียกว่าระบบเครือข่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เมื่อสุขภาพดีแล้วเราก็ต้องมีการบอกต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เกิดเป็นธุรกิจนะครับ พี จี เอ็น พี สร้างธุรกิจได้อย่างไรครับ
ผมเองนั้นได้ดำรงธุรกิจด้านนี้มาเนี่ยเป็นสัมผัสธุรกิจด้านนี้มาประมาณสิบปี
เรียกว่ามีประสบการณ์มากมายเลย
สิบปีแล้วนะครับเราเห็น
สิบกว่าปีเลยครับ
หลายหลายคนนะครับที่มีความสามารถนะครับแต่ตัดสินใจผิด
อืม
คือเลือกบริษัทผิดนะครับทำไปทำมาปีสองปีก็ปิดละนะครับและเป็นอย่างนี้ในวงการธุรกิจขายตรง
ครับ
มากมายเหลือเกินนะเราเห็น คนหลายคนที่เดินเข้ามาหาเรา
ครับ
แล้วเขาไม่ตัดสินใจอยู่กับเรากับอีกคนหนึ่งที่ตัดสินใจอยู่กับเรา
ครับ
นะครับช่วงชีวิต ที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ใช้เวลาเท่าๆกันด้วย
ครับคนเหล่านี้นะเริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ่า
หนึ่งปีบางครั้งเปลี่ยนบริษัท สามสี่ บริษัทนะครับก็เปลี่ยนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมอยากจะถามท่านเลยครับว่า
ครับ
ท่านจะทำอย่างนี้อีกกี่ปี หรือท่านจะทำอย่างนี้จนกระทั่งชีวิตท่านผมเริ่มงอกนะครับท่านเริ่มเดินไม่ไหว
เป็นผมสองสีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เริ่มเดินไม่ไหวแล้ว
ยังไม่หาที่ปักหลักไม่ได้เลยครับ
ครับสุดท้าย ความมั่นคงมันไม่มีครับมันไม่มีแต่เปรียบเทียบกับหลายคนที่ตัดสินใจอยู่กับเรา
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เขามีรายได้อย่างมั่นคง
อืม
และอย่างแน่นอน
เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
ด้วยเหตุผลที่ว่าเรามีฐานผู้บริโภคที่แท้จริง
ครับ อ่าฮะ
เรามีคนทำงานที่แท้จริงสินค้าเรามีการบริโภคจริงเพราะด้วยคุณภาพและราคา เรามีนโยบายต่างๆเนี่ยเกื้อหนุนให้สมาชิกเนี่ยสามารถทำงาน ได้อย่างง่ายๆเราไม่ใช่ขายฝัน เราเป็นธุรกิจที่ขายความจริง
ครับ
และรายได้เราเกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นจริง และเกิดขึ้นอย่างมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นผมกล้าจะตอกย้ำนะครับว่าบริษัทเรานั้น สามารถท่านทำธุรกิจแล้วท่านสามารถอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลาน อย่างแน่นอน
อีกหนึ่งนโยบายนะครับที่ พี จี เอ็น พี มีความตระหนักแล้วก็เน้นอย่างยิ่งเลยก็คือการสร้างศักยภาพให้กับผู้บริหารผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะเรียนถามท่านประธานนะครับถึงเรื่องราวของนโยบายนะครับที่สร้างพลังนะครับแล้วก็สร้างศักยภาพให้กับผู้บริหารผู้นำของ พี จี เอ็น พี นั้นทำอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ การทำธุรกิจขายตรงนะครับก็จะต้องมีการที่มีการพัฒนาองค์กรอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะนโยบายตัวนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายหลักนะครับที่เรามีก็คือว่าเรามีการพัฒนาบุคลากรนะครับท่านมาเป็นสมาชิกกับเราเนี่ยเราก็จะมีคอร์สต่างๆเริ่มต้นตั้งแต่ว่าเป็น Basic Course Training นะครับว่าสอนให้ท่านได้รับรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นคืออะไรนะครับวิธีการทำงานนโยบายต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับจะช่วยให้ท่านทำงานได้สะดวกสบายได้อย่างไรนะครับอีก
อืม ครับ
step หนึ่งถัดไปก็คือว่าทำอย่างไรนะครับให้ท่านที่เข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับมีความรักกันในองค์กรนะฮะแล้วก็คือในคอร์สทางด้านจิตวิทยา
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาว่าทำอย่างไรเมื่อท่านมีความรักท่านรู้สินค้าแล้วท่านมีความรักกันและท่านมีความเข้าใจในองค์กรแล้วนะครับท่านจะมีความเป็นผู้นำได้อย่างไรนะครับเราก็จะมีคอร์สต่างๆเหล่านี้นะครับ มีเพิ่มเติมแล้วก็มีทั้งบุคลากรในองค์กรแล้วก็บุคลากรข้างนอกมานะครับเพิ่มเติมนะให้ความรู้แก่ท่านอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อพัฒนาให้ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแล้วก็มีคุณภาพมีความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ทำตามนโยบายของบริษัทนะเพื่อที่จะให้บุคคลในองค์กรของท่านทั้งหมดนะครับมีการทำสิ่งที่เหมือนกันและคล้ายกันแล้วก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมขององค์กรนะครับให้กับสมาชิกทุกท่านเพื่อที่ทำให้องค์กรเราเติบโตอย่างแข็งแกร่งสิ่งที่ผมเองตระหนักก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับใช้ชีวิต ในการผ่อนคลาย
ครับ
นะครับทุกวันนี้เราถึงมีนโยบายในการท่องเที่ยวนะครับในในประเทศและต่างประเทศอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่อยากจะให้ทำให้คุณภาพชีวิตของสมาชิกนั้นดีขึ้น
ครับ
ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่า พี จี เอ็น พี มีความพร้อมในทุกๆด้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านที่กำลังติดตามรับฟังรับชมอยู่นี้นะครับ ก็คงจะมีความสุขแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ กับการที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว พี จี เอ็น พี นะครับ และแน่นอนว่าชีวิตจะสมบูรณ์ และก็ไม่ใช่สมบูรณ์ธรรมดาต้องแบบยั่งยืนด้วยนะครับ กับ พี จี เอ็น พี บริษัท President Grain Product จำกัดนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานมานพวัฒนวงศ์วิบูลย์สวัสดีครับ